มีข่าวดีสำหรับข้าราชการหรือพนักงานองค์กรหน่วยงานนะคะ มีการจัดทำบันทึกข้อความตกลงร่วมมือกันกับธกสคุณผู้ชม
ครับ
ที่อยากจะมีบ้านของตัวเอง อันนี้คือข่าวดีนะจ๊ะอันนี้เกิดขึ้นแล้วค่ะ
อ๋อ เออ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 
ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสนะคะ ได้ปล่อยสินเชื่อเคหะเพื่อที่อยู่อาศัย BAAC Housing Loans นะคะสำหรับข้าราชการ พนักงานองค์กรที่มีอายุราชการ หรืออายุการทำงานไม่น้อยกว่า 1 ปีค่ะ
ครับ
ซึ่งเป็นหน่วยงานต้นสังกัดที่มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือ MOU กับธกสค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์ให้ยื่นกู้ เพื่อซื้อที่ดินพร้อมอาคารที่อยู่อาศัย ห้องชุด หรือว่าคอนโดมิเนียม ซื้อที่ดินพร้อมปลูกสร้างที่อยู่อาศัย เพื่อปลูกสร้างที่อยู่อาศัยบนที่ดินของตนเองนะคะ เพื่อปรับปรุงหรือซ่อมแซมที่อยู่อาศัย และเพื่อไถ่ถอนจำนองที่ดินพร้อมอาคารที่อยู่อาศัย หรือเพื่อไถ่ถอนจำนองห้องชุดคอนโดมิเนียม หรือไถ่ถอนจำนองที่ดินเปล่าพร้อมปลูกสร้างที่อยู่อาศัย จากสถาบันการเงินอื่น ๆ ค่ะ
กฎกติกานะครับก็คือว่าวงเงินฮะกู้สูงสุดต้องไม่เกิน 5 ล้านบาทต่อสัญญานะครับ ดอกเบี้ยคงที่ 5 ปีแรก เพียงแค่ 2.99% ต่อปีกรณีที่มีประกันคุ้มครองนะครับ
ค่ะ
วงเงินสินเชื่อสำหรับผู้ที่มีประกันคุ้มครองสินเชื่อเนี่ยฟรีฮะค่าธรรมเนียมจดจำนอง แล้วก็ฟรีครับค่าธรรมเนียมวิเคราะห์โครงการข้าราชการหรือพนักงานองค์กรที่อยู่ในเกณฑ์ที่กำหนดนะครับ สามารถสมัครสินเชื่อเคหะเพื่อที่อยู่อาศัย BAAC Housing Loan ได้แล้วนะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 มีนาคมปีพุทธศักราช 2572 ที่ธกส.สาขาใกล้บ้านได้เลยจ้ะ